สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เรามาดูนะคะ แม่วาสนาเล่นห่วงนะคะ เห็นน้องนาตยาเล่น <laughs> ดูดูแม่วาสนาของเราเล่นห่วงนะคะ <laughs> เล่นยางรถนะ <laughs> เล่นอะไรไม่เหมือน <laughs> ดูแม่วาสนานะคะ ดูแม่วาสนาเล่นยางรถเหมือนน้องนาตยานะคะ <laughs> โอ้เล่นรุนแรงเกิน แม่ คุณแม่เล่นแรงเกิน มันก็พังสิคะ เพราะเมาออก <laughs> โอ้ยแบบนี้ไม่ให้เล่นแล้ว <laughs> พ่อ เห็นเห็นน้องนาตยาเล่นนะคะ แต่แม่วาสนาเล่นไม่เหมือนใครนะคะ โอ้ย พ่อ ดูดูทางนู้นนะคะ เห็นเขาเล่นก็อยากเล่นด้วย พ่อ มาออก <laughs> เล่นรุนแรงอ่ะ โอ้ ดูแม่วาสนาของเรานะคะ เล่นยางรถ <laughs> โอ้ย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  เล่นรุนแรงเกินนะคะ ไม่เหมือนน้องนาตยาเล่น <laughs> ปล่อยให้เล่นไม่ได้แบบนี้ <laughs> พ่ออยากได้ด้วยป่ะนี่ <laughs> โอ้ยอยากได้อยากได้ โอ้ย แก่แล้ว โอ้ยพ่อ โอ้ยอารมณ์โกรธนะคะ แก่แล้วนะ แม่วาสนาจะเล่นเหมือนนาตยายังไง พอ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  โกรธคุณพ่อนะคะ โกรธคุณพ่อ โกรธที่เอายางรถไปนะคะ <laughs> ดูดูนะคะดูหน้าเขานะคะโกรธอุ้ยอุ้ยหน้าโกรธ อุ้ยอุ้ย อุ้ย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 ไม่เอา ไม่เอาเล่นแรงเกิน ไม่เอาพอแล้ว มันเล่นต่างกันกับนาตยา ไม่ให้เล่นไม่ให้เล่นเล่นแรงเกิน พอแล้วไม่เล่นไม่เล่นพ่อเห็นเล่นแรงไม่เอา โกรธนะคะโกรธคุณพ่อดูเขามองตามนะคะมองตามคุณพ่อ มองตามพ่อควานนะคะ โกรธโกรธดูเขามองตามนะคะคุณพ่อควาน มองตามพ่อควานนะคะ ดู โกรธนะคะโกรธดูงอนงอน งอน แก่แล้วไม่เล่น โกรธนะคะโกรธพ่อควานนะคะ ต้องโอ๋กัน เขาจะไม่เหมือนนาตยานะคะดูทางนู้นเขาเล่นเขาเล่นแบบดีมาก <laughs> จ้าจ้า จ้า เห็นไหม เล่นต่างกันไหม หายโกรธแล้วเหรอ หายโกรธแล้วเหรอ <laughs> โอ้ยสั่งแต่ละตัวนี่เนาะ เท่าเราก็เอาแต่ใจเจ้าของ ได้เล่นของเล่นแล้วก็ปั้นเด็กน้อย <laughs> ดูงอนนะคะดูสายตางอนนะคะสายตางอน งอนกันนะคะงอนกัน อะไร อะไร อ่อนอ่อนอ่อน
กล้วยมาให้
เขาจะอยากเดินตามคุณพ่อนะคะ อยากเดินตามพ่อควานนะคะไม่ตามหรอกไม่ตามหรอก ก็ได้กล้วยนะคะได้กล้วยตัดเครือมานะคะ ได้กล้วยดิบตัดเครือ ทำไมไม่เอาบ่มให้สุกก่อนพ่อ
มันไม่อันนี้
เออ มันมีไอ้สุกก็มี เอาบ่มให้สุกก่อน
เขาอยากกิน เขาอยากกินแรง เขาหิวจัดเขาหิวจัด
โอ้กล้วยเขียวๆก็กินนะคะ วันนี้คุณแม่ไปดูกล้วยก็ยังไม่มีนะคะ ไปดูกล้วยสุกที่ตลาดนะคะ ยังไม่มีนะคะ ไปเขาปิดไปดูช่วงบ่ายๆเขาปิดร้านแล้วนะคะ น้องกิ๊กมา ช่วงเช้าคุณแม่ไม่ได้ไปดูให้เพราะไม่มีใครดูแลสองสาวนะคะ เขาปิดช่วงต้องไปแต่เช้าพรุ่งนี้ต้องไปแต่เช้า
นี่ให้พี่นาตยา
หายงอนแล้วหายโกรธแล้ว โอ้ยเอาออกเนี่ยพ่อ <laughs>
แซ่บบอ
กล้วยไม่ห่วงห่วงยางรถ <laughs> พองัดขึ้นแน่นั่น ไอแม่วาสนาเหยียบงัดขึ้นเนี่ย
แล้วก็ดีดเอง
แม่นบอเมื่อกี้ลืมเอาออกนะคะ ลืมเอาออกคุณแม่วาสนาเห็นเล่นใหญ่เลย <laughs> เห็นนาตยาเล่นก็เล่นใหญ่เลยนะ เล่นแรงไม่ได้นะคะ <laughs> ถ้าเล่นแรงอันตราย ไม่เคยให้เล่นนะคะ ไม่เคยให้เล่นสักทีก็จะไม่เหมือนน้องนาตยานะคะ นาตยามีเท่าไหร่ก็เล่นได้นะคะ เล่นได้หมด <laughs> ค่ะ คลิปนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะที่เข้าชมนะคะ ที่ติดตามนะคะ ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่พี่พี่น้องๆ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาชมที่เข้ามาติดตามนะคะ ช่อง YouTube ของเรานะคะ ยังไงก็ขอขอบคุณมากๆนะคะ ช่วงนี้อาจจะลงเยอะหน่อยนะคะ <laughs> ช่วงนี้อาจจะลงเยอะหน่อยนะคะ อย่าเพิ่งเบื่อนะคะ อย่าเพิ่งเบื่อกันไปไหนนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะคะ เผื่อได้ดูคลิปดีๆอีกต่อไปนะคะ เราก็จะลงอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ <laughs> ดูนาตยาเล่นยางรถนะคะ กิจวัตรประจำวันแต่ละวันนะคะ อย่าอย่าเพิ่งเบื่อไปไหนนะคะ ยังไงก็ขอขอบคุณมากๆนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณค่ะ